อ่ะสวัสดีครับ วันนี้นะครับมาดูนะครับอ่าเครื่อง Samsung A ยี่สิบ เอส นะครับ อาการนะครับ จอไม่ติดแต่โทรเข้าได้นะครับ จอไม่ติดแต่โทรอ่าจอไม่ติดแต่โทรเข้าได้นะครับ เวลาเปิดนะครับ อ่ะเวลาเปิดนะครับ เปิดปั๊บ
ฉีกจะทำทำเร็ว
เวลาเปิดเนี่ยฮะเครื่องจะสั่นนะครับ สั่นในมือเรานะฮะเวลาเปิดแล้วสั่นในมือเราไม่มีภาพ ไม่มีภาพอะไรเกิดขึ้นมานะฮะ เปิดสั่นไม่มีภาพ
แค่ห้าช้อน
ขึ้นนะครับ อาอาการนี้นะครับ เค ทีรับแก้นะครับ อาการนี้นะครับ ถ้าของลูกค้าท่านใดนะครับ
ไปค่ะ
ของลูกค้าท่านใดเป็นอาการอย่างที่ผมเล่ามานะครับ ส่งมาทำที่ เค ที นะครับ อาการนี้นะฮะเราทำแก้ไขหายขาดแน่นอนนะครับ อ่า บางคนว่าเป็นที่จอนะครับบางเป็นเป็นที่จอนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะย้ายจากบอร์ดเนี่ย มาใส่จอดีนะฮะอันนี้คือเครื่องแกะออกมานะ เนี่ย
ฮัลโหลค่ะ
อ่ะผมก็จะมีวิธีทำนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอจนถึงวิธีทำให้ดูนะฮะ
ตอนนี้อยู่ไหน
เนี่ยสั่นนะครับ แต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมานะครับ ทั้งที่เป็นจอดีนะครับ
พีดีเหรอคะ
อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะฮะ เรามาเริ่มกัน
พี่ผมอยู่เนี่ยหันมาหยุดหยุดหยุดอย่าเดินเดินกลับมา
นะครับ อ่ะก็
หนูเข้ามาในซอยนะคะ
เราก็จะแกะกล้องออกก่อนนะครับ แกะกล้องออกนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ
เนี่ยของมะนาวอยู่ไหน อยู่ข้างไหน
อ่ะโอเคนะครับ แกะกล้องออกก่อนนะครับ นี่วางไว้ก่อน อ่ะ ผมก็จะมาทำการอ่า
แป๊บนึงนะ ไม่เป็นไรอาจารย์ไปดู
เหล็กจากบอร์ดที่หายไปไหนวะ
ของมะนาวนะ เก็บเงินปลายทางนะ ระวังแตกนะ นั่ง กูขันกูลงได้สองฝั่งแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ตูดก็ไม่ลงอยู่ดี บอดี้มันไอ้นี่ปะเนี่ย
แกะอันเสียเบิ่งก่อน
ใครเป็นคนแพ้ตะกั่วเปลี่ยนตูดใช่ไหมเครื่องนี้ โอเคแล้วแต่กูจะไปตั้ง แล้วแต่จะควรเลย ตัวคนเดียวเลย ฮะ
แม่นแล้วมันมันเป็นแบบนี้
ส่งไปกัน
อ่ะทำการล็อกบอร์ดนะพอล็อกบอร์ดเสร็จนะครับ ก็จะ มาทำการเปลี่ยนนะครับ เอ่อตรงตรงซิงค์นะครับ เราจะไม่ไม่อ่าไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวจะ ยกออกแล้วเราจะวางวางกลับไว้เหมือนเดิมนะฮะ
ที่มีอะไรประกบนั่นน่ะมันประกบเคสลงไม่ได้
นี่ลูกโปด
ลูกนี่ตะกัวเหลือบ่ลูกพี่เฮ็ด
ให้ลูกโปดอยู่วะ
แม่นค่ะมันเฮ็ดคือปุดๆขึ้นหนูเลย
อะไร
อ๋อ
เนี่ย
เช็คงานหนูเอาเอาทางเหนียวนั่นเลย มันจะลงบ่ได้หนูสิได้เหลือมันสิแตกนะจอมันสิแตกอีตาลลงกาวก่อน
ของเหลือง ของเส้นใหญ่นะ
มันน่ะพี่กี้กับว่ากาวไซนี่นะ ไปจิ้มเข้าไปเทียเดียวนึง คือบ่ลงกาวดำ บ่เคยได้แกะจักเที่ย มันว่าเสี่ยงชีวิตว่าซั่น ข่อยเป็นคนเฮ็ดแต่มันเสี่ยงชีวิต
เนี่ยประมาณเด็กที่ที่ไม่มี นี่ลงตามบางๆเลย
อยู่กับพี่ต้อมใช่ ไปด้วยกันไหมล่ะ
โอเคนะครับ ก็จากนั้นนะครับ เราจะมาทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน ไอ ซี นะครับ ชิป ไอ ซี กันนะฮะ ชิป ไอ ซี ก็จะ อ่า คือตัวนี้นะฮะ ไอ ซี ไฟนะครับ เดี๋ยวผมหาแหนบก่อน เดี๋ยวจะเปลี่ยนเม็ดใหม่นะครับ ระหว่างนี้นะครับ เราก็จะรอให้ตัวบอร์ดนั้นเย็นลงนิดนึงนะครับ แล้วเราก็มา test กันนะครับ ต่อไป มา test ขั้นตอนนะครับ อันนี้เดี๋ยวฝานี้เราต้องประกบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ
นี่เลย นี่อันไหนเสีย เอาอันเสียมาแม่
เดี๋ยวเปิดพัดลมนิดนึงนะครับ
อันนี้ เปลี่ยนจากอันนี้มาแทน อ๋ออันนี้มันบ่อันนี้อันนี้อันนี้บ่ดีเลยแม่นบ่
ยังร้อน
ใส่ใส่ได้แล้วนะครับ อันนี้อันนี้ยังใส่ได้อยู่ นี่นี่ยังแก้วออก อันนี้ก็แก้แก้อยู่ ตอนสี่ทุ่มกลับสี่ทุ่มเด้อผมเด้อย่านด่านวะ ด่านตังคักตังแน่ได้เดี๋ยวนี้ นี่คือมองเลย การยังไงผมก็อยากกลับคือกัน ว่าเจ้าอยากกลับ
บอร์ดยังร้อนอยู่นะครับ ยังไม่สามารถที่จะไปลองได้นะฮะ
มันขึ้นกลับเดี๋ยวก่อนเลย เที่ยงขึ้น
ครับประมาณเที่ยงคืน อ่ะโอเคนะครับ พอเย็นลงเราก็มาลองนะครับ มาลองเทสนะครับ อ่ะเราลองชาร์จนะครับ
หาให้กูได้แก้จอพี่ซอ
ปั๊บ
ไม่ ยาวไปเลย มันแมนซ้ำมันเด้นี่มันเดียว อ๋อนี่ไม่เลยวะ ไอ้สี่เหลี่ยมข้างๆนี่ก็ต้องเอาออกคือกันเนาะ เอ้ยนี่ก็บ่สูงเลยเนาะ
จอมาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ อ่ะจอมาแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะ ดูจอว่าเครื่องมันมีแบตไหม
เออ บ่มี
อ่ะโอเค แบตมีเยอะนะครับ มาเปิดได้เลยนะครับ
ลำโพงนี่ต้องแกะหมด
อ่ะโอเคนะครับ มาจอมาแล้วเห็นไหมฮะ พอเราเปลี่ยน ไอ ซี ไปจอก็จะขึ้นมาเห็นไหมฮะ
<laughs>
แม่นงามเด้
โอ้ยเนาะ เอ้ยจังซี่ต้องมีลี่ อิหยังวะ <laughs> ลี่หอมๆบ่ <laughs>
เยี่ยมหอม
หาปักคีบมาแล้วปักคีบแหมมันมีปักคีบนี่นี่ เอามันคือเป็น
มันขาดนะขาดไง
ใช่ค่ะพี่น้องค่ะ
อ่ะรอสักครู่หนึ่งนะครับ
จอมันอะไรมัน
อ่า เดี๋ยวเครื่องก็จะเข้าหน้าเมนูนะฮะ
มันยางอีก
อ่า เรียบร้อยครับ อ่า รอสักครู่
จะเหลือก็ลงมัน ใส่อันนี้บ่ทัน ใส่อัน ประกบเคสบ่ทันจอมันเลื่อนมา
อ่า โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ